ครับ ดูที่เทครับ นะครับคันนี้มาจากอูกอ อูเกรียงไกรครับ โอ้ เสียงโหดมากเลยครับ เท่นะนี่ อูกอเกียงไกรครับพี่ น่าจะใหม่ๆเหมือนกันครับ ไม่ได้ครับถอยลืมไม่ได้จมครับ เมื่อกี้จมไปแล้วหนึ่งรอบ เทครึ่งครับ มันจมครับ ที่หน้างานอยู่ประมาณ เกือบ2 ไร่ครับไร่เศษๆนะ โอ้ โอ้แฟซีครับ ข้างหน้านี่เป็นอลูมิเนียมไหมใช่ไหมเนี่ย มันจมครับ รถใหม่นะ รอๆนะ กระบะ มาคุยพ่อๆกับของผมเลยครับออกข้างเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็น 7E หรือ 8E ครับ เดี๋ยวมาคุยกันหน่อยครับ ดูเอา ดูไว้ก่อนครับมาแล้วครับ มาเป็นแถบเลย สีเขียวคันนี้ครับไม่กล้าครับแปลงหน้าโดมิเนเตอร์เหมือนกันครับ สีเขียว อ่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าเครื่องอะไรเครื่องอะไรครับแต่โอ้โหหล่อๆทั้งนั้นเลยครับ รถไฟสามชั้นครับ คันใหม่ คันนี้น่าจะใหม่กว่าครับ ยังไม่มีทะเบียน เสียงโหดทุกคันเลย เสียงดีครับเสียงดี ไอ้หม้อก๋วยเตี๋ยวของแท้ครับดู คันสีฟ้านี่จากอู่ร้านกำนันสุดนะครับ คันสีเขียวไม่รู้อู่อะไรครับ เสียงโหดๆทุกคันนู่ครับ เนี่ยมันเป็นประมาณนี้เมื่อเช้าผมมิดล้อเลย วันนี้ มีล้อเปิดฝาข้างนะ ไม่อยากเสี่ยงครับ อันนี้ก็เกือบแล้วครับ อยากจะถอยไปลึกๆแต่ว่ามันอันนี้ หม้อก๋วยเตี๋ยวครับ โอ้ สะอาดนะ คันนี้น่าจะเป็นแปดนะฮะ เครื่องใหญ่นะครับ ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจไม่รู้เครื่องอะไรครับ ลึกเลยมาลึกเลย เฮียลึก ยกแล้ว เมื่อเช้าผมหนักกว่านี้อีก <laughs> ตรงนู้นเลยนะมิด ครับ ยก เนี่ย นี่ครับใส่ขนาดนี้ครับดู ไฟสี่ครับ เครื่องน่าจะเป็น8เหมือนกันนะไม่แน่ใจว่าจะอี8แรงเกินนะ <laughs> แรงเลย นี่ ยกมาเลยครับยังไม่หมดเลย นี่ก็เป็นเหรียญด้วยนะ เดินหน้านะครับเดินหน้าเลย เครื่องอะไรครับนี่ 7E หรือ 8E ครับ 7E ครับโอ้ ใหม่ๆเลยเนี่ย
ได้6 เดือนแล้วพี่
6 เดือน
6 เดือน7 เดือนเนี่ย
เออ <laughs> แต่พื้นอยู่ดีมากเลย เออ7 เดือน 6-7 เดือนแล้วครับ พอๆกับของผมเหมือนกันแล้ว ของผม9แล้วครับ
นี่อะไรพี่เหรอไปดี
ของผม 8E ครับ
ไปดีไหมพี่ไปดี
มันก็ ไม่อยากกันเท่าไหร่หรอกครับ
เนาะ
ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ นี่กันครับ